อาจารย์ปอเชิญทางนี้ครับ
อ่ะแก้วแรกสำหรับเช้านี้ของพี่ๆคือ
ครับ
อ่า
อะไรคะ
จะเป็นเอสเปรสโซ่ก่อนนะคะ คือ perfect shot ค่ะ
ครับ
อื ม
perfect shot มันจะ perfect ขนาดไหน
ครับเป็น
ครับ ทำได้เลยแล้วอาจารย์ปออธิบายให้ฟังหน่อยครับ
บาริสต้าที่ดีนะฮะบาริสต้าที่มันดีที่สุดนะครับเราใช้
ค่ะ
อืม
คำว่า perfect
ครับ
นะครับ
อาจารย์ปอค่ะเขาบอกว่าคนจะชงกาแฟให้อร่อยไม่ว่าจะเป็นสูตรใดๆก็ตามต้องเริ่มต้นจากเอสเปรสโซ่ช็อตนี่แหละ
ถูกต้องครับเพราะเราใช้เครื่องเอสเปรสโซ่ในการชง
ครับ
นะจะเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยนอกจากเอสเปรสโซ่
อือฮึ
มันจะเป็นมอคค่าลาเต้หรือคาปูชิโน่ก็ใช้ base ตัวเดียวกันเพราะ
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นนะไอ้กาแฟจะเป็น base ที่สำคัญที่สุด
ครับ
มันจะต้องอร่อยที่สุด
ครับ
นะครับที่ชงอร่อยได้
โอ้โฮตอนชงเขาดูมาดมั่นนะเมื่อกี้คุยกับเรายังเขินๆอยู่นะ
ครับนะฮะ
<laughs> แต่ว่า
<laughs>
คนที่กินกาแฟทั่วไปอาจจะไม่รู้หรอกอาจารย์ปอ
ครับ
อะไรคือกาแฟที่ดีอะไรคือกาแฟที่เหมาะอะไรคือกาแฟที่ถือว่ารสชาติดีครับ
นะฮะผมว่าผมเปรียบเทียบกับต้มยำกุ้งแล้วกัน
อะฮะ
ค่ะ
นะครับการได้กินต้มยำกุ้งที่มันอร่อยทุกคนนึกภาพได้
ครับ
แล้วก็สามารถจินตนาการได้กาแฟก็เหมือนกันนะฮะ
อือฮึ
ค่ะ
มันต้องครบทุกรสมีทั้งเผ็ด
อ๋อ
spicy มีทั้งฮิตแรกรสชาติยังไงกลืนไปแล้วมี after taste อย่างไรก็คงจะเหมือนที่มีกลิ่นของ ไอต้มยำกุ้งคาลำคอเหมือนกันอะไรทำนองนั้น
อ๋อมันต้องมีอย่างงั้นเหมือนกัน
ใช่ครับ
ค่ะอย่างกาแฟก็ต้องมีความหอมความขม
อ๋อ
อันดับหนึ่งต้องหอมก่อนเลยครับ
ความ ค่ะ
ใช่
อืม
แล้วอย่างช็อตที่ออกมาแบบนี้สะท้อนถึงเอสเปรสโซ่ช็อตที่เป็น perfect shot ยังไงบ้างคะ
คือหนึ่งนะฮะเราดูสีฮะดู crema ที่เป็นสีเป็นเขาเรียกว่า tiger skin นะฮะนะครับ
ครับ
tiger skin เนี่ยสีเนี่ยค่อนข้างออกจะมา perfect มากนะครับแล้วก็ body ที่มานะ
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ให้คุณผู้ชมดู
ครับต้องโชว์หน่อยนะฮะ
โชว์
ค่ะ
นะครับ
กล้องนะครับ
นะครับ
ลองนี้กันนะคะ
นี่นะครับ
นะครับเห็นไหมฮะ
อ๋อสีนี่ต้อง perfect skin
ค่ะ
perfect ครับ
อ๋อแล้วต้องเป็นครีมเหรอครับ
มีครีมมา
ต้องมี crema นั่นก็คือกับเม็ดกาแฟที่ใช้เนี่ยก็คือว่าผมว่ากาแฟและอายุการใช้งานเนี่ยช่วง perfect ที่ดีคือ
ค่ะ
ค่ะเชิญชิมก่อนไหมคะ
crema ต้องอยู่ได้ขนาดนี้นะครับ
ไหนขอครับนี่ช็อตนี้โอ้โฮนี่คือ perfect เลย
ลองชิมรสชาติของกาแฟ
อ๋อ
นะครับ
ช็อตเพียวๆค่ะ
นะครับ
ช็อต pure ๆคุณสุภานี
เดี๋ยว
หอ
<laughs>
ชิมก่อนเลย
มอะ
หอม
ผมให้คุณชิมก่อน
ต้อง sip นะดึงลมเข้าอย่างนี้
เทคนิควิธีการกินอะ
มันต้องมีเทคนิคด้วย
มีวิธี
จะเหมือนกับเรากินราเมงอะฮะแล้วก็เข้าไปเนี่ยมันจะไม่ร้อนถ้าเกิดเราไปค่อยๆจิบเนี่ยมันจะร้อนหรือจะพองนะต้อง
ต้องดมไหมครับดม อ๋อ ซื้อเข้าไปทั้งแก้วเลยครับหรือว่าไม่ต้องทั้งแก้ว
ไม่ เอาแค่ข้างในก็พอแก้วไม่ต้องฮะ
อื้อฮือ
นี่วิธีการกินกาแฟแบบช็อตที่ดี
ครับ ซิปนะฮะ
อย่างนั้นเหรอคุณ
นั่นนะครับ
โอ้โฮ มันช่างมหัศจรรย์หอมนุ่มนวลกลมกล่อม
ครับ
ค่ะ
อื้อฮือ
จริงๆ อร่อยมาก
เข้มข้นกระปรี้กระเปร่ามีเรี่ยวมีแรงขึ้นมาทันที
เออ เอาล่ะเราคึกคักขึ้นมา
ตื่นทันทีใช่ไหมฮะ
โอเค
ทันทีแล้ว
ค่ะ
นะครับถามอาจารย์ปอบ้างอาจารย์ปอเนี่ยเป็นแชมป์ระดับแล้วไม่แชมป์เนาะอาจารย์ปอเป็นแบบเซียนกาแฟระดับโลกเป็นบาริสต้าระดับโลก
ครับ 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 ครับ
อาชีพเก่าของอาจารย์ปอเชื่อไหมครับว่าเป็นวินมอเตอร์ไซค์
ใช่ครับ
อ้อ
แต่มันไปเกี่ยวพันกับการเป็นบาริสต้ากาแฟระดับโลกได้ยังไงครับ
คือผมมีโอกาสได้ไปต่างประเทศนะครับ
ค่ะ
ครับ
ด้วยความที่เป็นวินมอเตอร์ไซค์ตอนนั้นมีโอกาสก็คือมีเงินนะครับจากการถูกลอตเตอรี่กันแล้วกันนะครับแล้วก็เลยเลือกเอาเงินตอนนั้นไปซื้อและสร้างอนาคตของตัวเองแทนที่จะไปซื้อปิกอัพแต่งตัวเท่ๆ
อืม ครับ อะฮะ
แต่ผมเปลี่ยนใจแล้วผมไม่ต้องการเป็นสำล้อถูกหวย
ค่ะ
ครับ
ผมก็เลยเงินก้อนนี้ไปทำวีซ่าแล้วเข้าออสเตรเลียเลยตั้งแต่ปี 2000 ช่วงที่เข้าง่ายที่สุด
อือฮึ เข้าไปทำอะไรครับ
ก็ อะไรก็ได้คิดว่าเราก็คงจะไปขุดทองเหมือนคนทั่วไปที่คิดจะไปต่างประเทศนะฮะ
อือฮึ
ก็จะไม่รู้เป็นบาริสต้าด้วยซ้ำแต่พอเข้าไปถึงแล้วนะครับการที่ไปเดินหางานสมัครงานไม่ได้ภาษาไม่ได้
ครับ
นะครับแล้วความหิวข้าวด้วยนะครับก็จำเป็นต้องเข้าร้านฝรั่ง
อือฮึ
นะครับเพื่อสมัครงานเพื่อจะหางานทำตอนแรกไปล้างจานครับ
ไปทำอะไรครับตอนแรก ล้างจานก็เหมือนคนทั่วไปครับ
ครับ ครับ แล้วไปล้างจานเนี่ยข้างเครื่องกาแฟ
อะฮะ
แล้วก็แอบเห็นรู้สึกว่าอาชีพนี้คนชงเนี่ยมันเท่เหลือเกิน
อ๋อสมมุติเห็นคนชงแบบนี้
ครับ
จารย์ปอบอกโอ้โฮเท่จัง
เท่โอ้โหหล่อเลยครับหล่อมากเลยผมก็เลยว่าเอ๊ะทำไม
อะฮะ หล่อมากสวยมากอย่างงี้เลยอะฮะ
ใช่ทำไมไม่เป็นเราบ้างวะอะไรเงี้ยฮะแล้วก็
อะฮะ
มันก็เกิดขึ้นก็คือการแอบซ้อมแอบฝึกเวลาเราเลิกงานแล้วเนี่ยครับเขาจะทิ้งอุปกรณ์ให้เราล้าง
ครับ อะฮะ
นะฮะจนโดนจับได้นะ
ค่ะ
อ๋อเขาเรียกเดี๋ยวครูพักลักจำงี้เหรอครับแล้วก็โดนจับ
ครับจากนั้นมา ใช่ครับ
โอ้
ได้
ครับเราก็นึกว่าจะออกจากงานซะแล้วฮะเขาก็เลยบังคับให้บาริสต้าคนนั้นหรือคนชงกาแฟสอนวิชาให้ผม
ค่ะ โอ
อ๋อสอน
นะครับ
้
ให้อาจารย์ปอ
ครับเขาบอกว่าถ้าเรียนไม่ได้ก็ลาออกไปถ้าสอนไม่ได้ก็ลาออกเหมือนกัน
อือฮึ
นะฮะจากนั้นมาก็เลยเข้าแข่งขันนะครับก็ติด1 ใน
อ๋อ
10ของประเทศออสเตรเลีย
โอ้โฮ
โอ้โฮ
แล้วก็ไปเป็นอาจารย์สอนที่เขาเรียกว่า TAFE ที่นู่นเกี่ยวกับชากาแฟโดยเฉพาะแล้วก็มาเปิดสถาบันของตัวเอง
ครับ อะฮะ ครับ
นะฮะแล้วก็มาเปิดโรงเรียนของตัวเองแล้วก็เป็นคอลัมนิสต์ให้กับกาแฟต่างๆแล้วก็สร้างงานอาชีพให้คนไทยในต่างแดนทั้งหมดนะครับเป็นหมื่นกว่าอาชีพนะครับแบบบาริสต้าอย่างเดียว
ครับ โอ้โฮ จึงเป็นบาริสต้าระดับโลกอาจารย์ปอชงกาแฟมาแล้วกี่แก้วครับ
ครับ ครับ เป็นล้านครับ
ในชีวิตเป็นล้านแก้ว
นะฮะเป็นล้านนะครับ
อืม
ทำทุกวันมา15ปี
ครับ
นะครับวันหนึ่งประมาณ1,000 แก้วนะครับอย่างน้อยนะฮะ
ครับ อือฮึ
ก็คงจะเป็นล้าน
อาจารย์ปอครับการจะเป็นบาริสต้า
ค่ะ
ครับ
ที่ดีได้ต้องมีปัจจัยอะไรบ้างต้องคำนึงถึงอะไรบ้าง
หนึ่งผมบอกตรงเลยฮะเราต้องมีใจให้มันต้องรักมัน
ครับ
นะครับรักอาชีพ
น้องจอยรักไหมครับ รักมากไหมครับ
<laughs>
รักมากค่ะ
โอ
<laughs> รักกาแฟไหมครับ
้
รักกาแฟค่ะ
ครับ
ชอบอะไรของกาแฟครับเสน่ห์เขา
ชอบรสชาติและกลิ่นค่ะ
ดื่มทุกวันไหม
อยากให้คุณผู้ชมได้ดูเทคนิคของน้องจอยด้วย
ดูไปด้วยเทคนิคน้องจอยและอาจารย์
นะครับ
ค่ะ
โอ้ฮะ
ปอพากย์ไปด้วยนี่ยากไหมทำอย่างเงี้ย
นม ยากฮะ texture ของมันนะครับนมก็ค่อนข้าง perfect มากนะครับดูฮะแล้วก็ใช้
ครับ
texture ของครีมที่เป็น silky milk จริงๆนะฮะแล้วตัดกับสีอโรมานะครับกลายเป็น ทิวลิปออกมานะครับ
ตายแล้ว
โอ๊ย
อันนี้คือต้องฝึกฝนนานพอสมควรครับ
นี่คือลาเต้
จาก latte art ครับเป็นทิวลิปออกมาครับนี่ต้อง
Latte art
สวยมากเลยขอให้คุณผู้ชมได้ชมข้างหน้าแล้วกันนะ
ฝึกฝนนะฮะนานพอสมควร ครับ
ค่ะ
คุณอย่าไปทำของเขาเลอะนะ
อันนี้ไม่ใช่สวยอย่างเดียวนะครับอร่อยด้วยนะครับ
เออๆๆอร่อยด้วย
ครับ
ยกได้ค่ะเพราะมันมี
กินเข้าไปแบบ
ฟอง
แบบมันจะเหมือนกับเลื้อยแล้วมันกลืนเข้าไปเลื้อยในลำคอ
เดี๋ยว อยากให้ดูหน้าอาจารย์ปอมาก
ขอดูหน้าอาจารย์
ครับ
เมื่อกี้
กินเข้าไปแล้วยังไงนะอาจารย์
เป็นยังไงนะอาจารย์
มันเหมือนกับมันเลื้อยเข้าไปแบบรสชาติแบบค่อยๆกลืนแบบ
อื้อฮื อ
แล้วมัน smooth แล้วมันแบบบอกไม่ถูกอะ
อาจารย์เอาใหม่ กินเข้าไปแล้วนะกล้องนี้
ครับ
เลื้อย
มัน
ยังไง
เลื้อย
เหมือนกับแบบ
นะอาจารย์คะ
ไอ้น้ำกาแฟเนี่ยมันค่อยๆ move แล้วเลื้อยเข้าไปเหมือนกับลาวาไหลเข้าไปในคอแล้วก็แบบ สูดเข้าไปนะดึงมวลสารและรสชาติเข้าไปในกระเพาะอาหารแล้วโอ้โหมันสุดยอด
โอ้
โอ้โฮ
ผ่านลำคอแล้วมีไอช็อกโกแลตในปากอะไรเงี้ยครับ
ถ้าอย่างนั้น
อาจารย์พูดเสียผมอยากกินสัก10 แก้วเลย
อยากจะชวนสาวๆมาชิมด้วยกันด้วย
ได้
อาสาวๆ
อะคุณ
เลยครับ
เชิญ
เชิญทั้งสองท่านค่ะ
เอาเมื่อกี้ อะ
ทำอาร์ตทำฟองนมแล้วดิฉันนี่
ได้ครับ
เออ
รออยู่เลยค่ะรอ
ครับ
ยกให้
อยู่
ตัวนี้ไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยนะฮะกิน
ยกให้
ทำไมครับ
ได้เลยครับนมตัวนี้มันจะหวานอยู่แล้ว
คือไม่ต้องเติม
อ๋อหวานอยู่แล้ว
นะครับ
ต่ออีกนิดหนึ่งเมื่อกี้อาจารย์ปอบอกว่านอกจากความรัก
ค่ะ
ครับ
ในกาแฟในอาชีพนี้แล้วต้องมีอะไรอีกครับ
ความตั้งใจและหมั่นเพียร
ความตั้งใจ
นะครับแล้วก็ทัศนคติ
ค่ะ
อืม
ต้องดีที่สุดด้วย
ทัศนคติคือ
เราต้องเปิดตลอดเวลาเปิดที่จะรับและเรียนรู้นะครับกับมันตลอดเวลา
อือฮึ ครับ อ๋อเพราะว่าศิลปะการชงกาแฟมันเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ที่ต้องเรียนรู้ไปอย่างต่อเนื่อง
นะครับ ถูกต้องครับ ใช่ที่ต้องมีวัฒนาการต้องปรับปรุงนะฮะเขาเรียกว่ากลยุทธ์แล้วก็เทคนิคตลอดเวลานะครับเพื่อให้ทันต่อโลกต่อเหตุการณ์ด้วยครับ
อืม
ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเห็นการทำลาเต้อาร์ตก็ไม่ใช่แค่แบบนี้อย่างเดียวแล้ว
ครับ
มีฟองนม3มิติ4มิติอะไร โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยนะคุณนะ
ครับมีฮะมี 3D มี 3D art ด้วยครับเป็นรูปแมวอะไรเงี้ยฮะก็
ค่ะ
เออนั่นสิ
มี ครับ
แต่พื้น
ทั้ง
นะครับ
ฐานต้องแบบนี้ก่อน
สองสาวเป็นคอกาแฟไหมครับอยากจะรู้อะไรไหมเนี่ยตอนนี้โอ้โฮบาริสตาทั้งระดับแชมป์ระดับโลกมาอยู่ตรงนี้แล้ว
ใช่ครับ ครับ ใช่ใช่
ถามคำถาม basic ได้ไหมอะ
เออได้
ว่า
กาแฟอันไหนกินแล้วตื่นที่สุดคะ
เออ
โอ้เอสเปรสโซ่นะครับช็
<laughs>
โซ
อตหนึ่งฮะจะดีดทันทีเลยฮะ
คือบางทีเคยแบบว่าอ่านหนังสือสอบแล้วคือกินแล้วก็ยังง่วงอยู่ ก็เลยอยาก
ครับ
นี่คุณนี่ช็
รู้
ต้องเอสเปรสโซ่ครับ
อตนี้ ช็อตนี้
ครับตื่นแน่นอนครับโดดเลยครับ
คุณดูดิฉันเลยคึกคักเชียว
จริงเหรอจริงเหรอ
โดดเลยวิธีการกินนะนี่
ครับ หนึ่งสองสามปึ๊บใช่ไหมครับ
ตื่นเลยโดดแล้วเนี่ย
<laughs> คึกเลยใช่ไหมคุณ
โอ้โฮ
อ๋อ
น้องจอยครับในอนาคตเราเป็นบาริสต้าเป็นแชมป์แบบนี้แล้วอนาคตเรามองว่ายังไงบ้าง
ค่ะ
ก็เรียนรู้เรื่องของกาแฟให้มากขึ้นกว่านี้ค่ะแล้วก็อยากลองออกนอกประเทศออกไปลองชิมกาแฟใหม่ๆที่อร่อยกว่า
อ๋อ
อาจจะมาปรับใช้ในประเทศไทยค่ะ
ค่ะ
อีกหน่อยตามฉายาแหละบาริสต้าสาวน้อยมหัศจรรย์นะฮะน้องจอยสิริพรขอนปงแล้วก็วันนี้ขอบคุณด้วยอาจารย์ปอเซียนกาแฟอาจารย์ฉันคำทองแท้
ค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ครับสวัสดี
มากค่
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ
ค่ะ
โอ้โฮสุดยอด
ครับ
ตอนนี้กลิ่นหอมอบอวล
จริงๆ
ใช
เลยค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพวกเราทุกคนนะคะ
่
ต้องขอลาไปจิบกาแฟก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเจอกันในวันศุกร์นะคะ
ครับ
ส่วนวันนี้พวกเราพร้อมทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับ
ะ
ค่ะ